กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่เห็นเหตุใจนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 9 นะครับ 9 พฤษภานะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ยิงกันเบิดคืนนะครับ เพราะว่าสงสัยเพิ่นบอกให้อันนั้นนะครับ ยิงแทบสิบ่ได้นอนนะครับ ตึมตำตึมตำตึมตำนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันใกล้นะครับ โอ้ ชาบชูว่ามันอยู่ใกล้นะครับ แต่ว่าเขาบ่เป็นหยังครับ เรื่องการยิงกันนะครับ เป็นเรื่องของทหารนะครับ เขามีหน้าที่ทำงานก็ทำงานกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้ฮอก็บินเบิดคืนนะครับ กับไอ้อิหยังก็ กับไอ้ F-16 นะครับ บินเบิดคืนนะครับ ฮอก็บินเบิดคืน เสียงนี่เสียงฮอบินอยู่นะครับ เสียงการยิงกันก็ยังยิงตลอดนะครับ เสียงปืนบ่ขาดสายนะครับ คันเงียบก็ถือว่าแปลกนะครับ สำหรับประเทศนี้นะครับ ประเทศอิสราเอลนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาทำงานนะครับ คนงานแท็ก 2 นะครับ กะเป็นตามาอยู่นะครับ เป็นตามาอยู่ เงินเดือนกะดีนะครับ งานกะดีนะครับ พี่น้อง จวดคือเก่านะครับ พี่น้อง